ภาวิตา พหุลีกตา ญาณีกตา วัตถุกตา สุสมารธาอปริจตา สติปัฏฐานภาวนา ตามพุทธวจนะพระบาลีนี้ แปลเป็นความภาษาไทยออกมาว่า สติปัฏฐานภาวนา ควรเจริญกระทำให้มาก ปรารภให้ดี สั่งสมอบรมเอาไว้ให้เป็นบุรุษ ภาคพื้นที่มั่นคง ยังมีคำว่าวัตถุกตา กระทำให้เป็นดั่งวัตถุ ญาณีกตา กระทำให้เป็นดั่งยวดยานที่จะสามารถขับขี่ไปได้ ในขณะที่การปฏิบัติธรรมนั้นถือว่าเป็นนามธรรมโดยเฉพาะ แต่ว่าเราก็ต้องทำให้เป็นประดุจว่ารูปธรรมขึ้นมา ให้เป็นเหมือนกับวัตถุ ให้เป็นเหมือนกับยวดยานที่จะสามารถขับขี่ไปได้ ก็แสดงว่าต้องเจริญกระทำให้มากจริงๆ อยู่ในกระบวนการทำซ้ำนั่นเอง จะต้องเดินจงกรม ยกย่างวางเหยียบ ยกย่างวางเหยียบ ทั้งขวาและซ้าย อยู่อย่างนั้น เวลาหยุดยืนก็ยืนอยู่ ยืนอยู่ อยู่อย่างนั้น เวลากลับก็กลับ กลับ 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 อยู่อย่างนั้น ให้ได้ในเวลาที่กำหนดก็คือไม่ต่ำกว่า 30 นาที ในวันนี้อาตมาภาพก็เดินจงกรมเริ่มตั้งแต่ บ่าย 2 โมง กระทั่งมาถึงบ่าย 4 โมง ตั้งใจว่าจะเดินจงกรมให้ได้อยู่ในเวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่พอดีว่าเกี่ยวกับการจัดสถานที่เพื่อที่จะปฏิบัติธรรม ทำกรรมฐาน เช่นไปจัดแจงเรื่องของม่าน ได้นำอาสน์ตัวเดิมที่อยู่ตรงโน้น มาตั้งไว้ตรงนี้ เพราะว่า เมื่อตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีความเสถียรมั่นคงดี เวลานั่งก็จะรู้สึกได้ถึงความหนักแน่น ที่ลงไปนั่งกับพื้นตรงนี้ ทำให้กายตั้งตรงได้ดี ก็พลอยทำให้เสียเวลาไป เดินจงกรมได้ดีจริงๆก็น่าจะอยู่ในเวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง ทีนี้เมื่อครบกำหนดตามเวลาที่รู้ว่าตนเองเดินจงกรมได้ 1 ชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างดีพอสมควรแล้ว ก็ยังกายลงมานั่งอยู่ที่ตรงนี้ในเวลาบ่าย 4 โมง กระทั่งไปถึง บ่าย 5 โมงครึ่ง เลยไปอีกประมาณ 5 นาที ก็ถือว่าครบตามกำหนดเวลาที่ตนตั้งเอาไว้ การเจริญภาวนานั้นดังที่บอกว่าอยู่ในกระบวนการทำซ้ำ โดยเฉพาะของการเดินจงกรมที่เดินไปมาอยู่อย่างนั้น จะต้องอยู่ในกระบวนการทำซ้ำ คือยกย่างวางเหยียบยกย่างวางเหยียบอยู่ตลอด และในระหว่างนั้น ก็ให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไป อย่าไปไหนในระหว่าง อาตมาก็ยังไปเข้าห้องน้ำบ้างไปดื่มน้ำสักหน่อยบ้างอยู่แต่ก็พยายามกำหนดให้เป็นอิริยาบถย่อยตามไปด้วย ทีนี้เมื่อลงมาสู่การนั่งความสำคัญของการนั่งคืออะไร คืออุชุงกายังปณิธายะปริมุขขังสติงอุปัฏฐเปตวา นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเอาไว้ให้มั่น กัมมัฏฐานาภิมุขขังสติง อุปัฏฐเปตวาหรือถัพพิตวาที่พระราชาจารย์ท่านแก้เอาไว้ ก็คือ ตั้งสติไว้ให้มีหน้าเฉพาะต่อกรรมฐาน และทำการกำหนดอารมณ์กรรมฐานที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะนี้ ความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเอกบัลลังก์เรียกว่า บัลลังก์เดียวเมื่อเรานั่งอยู่ใน เวลา1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย ก็จะต้องไม่ทำลายบัลลังก์หมายถึงว่าจะต้องไม่ลุกหนีออกไปจากที่นั่งตรงนี้ ก็ทำตามที่พระโพธิสัตว์ได้ปฏิญญาณเอาไว้ก่อนที่จะตรัสรู้ว่าพระองค์จะประทับนั่ง ไม่เสด็จลุกขึ้นไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็ตาม จนกระทั่งว่าแม้หนัง เนื้อเลือดโลหิต จะสูญหายไป ก็จะไม่ลุกขึ้นออกมาจากบัลลังก์นี้ จะประทับนั่งอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งการ ที่กระทำสัพพัญญุตญาณให้แจ่มแจ้ง ก็ถือตามคติของพระโพธิสัตว์ว่าพระองค์ประสบความสำเร็จ ด้วยเอกบัลลังก์คือบัลลังก์เดียว ไม่ทำลายบัลลังก์ในค่ำคืนราตรีนั้น ความสำคัญก็อยู่ตรงนี้ว่าเมื่อเราหย่อนกายลงมาสู่การนั่งแล้ว ก็ต้องนั่งตั้งกายให้ตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้าจริงๆมีหน้าเฉพาะต่อกรรมฐานกำหนดอารมณ์กรรมฐานต่างที่ปรากฏเป็นปัจจุบันอารมณ์ในขณะนั้นๆให้อย่างชัดเจน ไม่มีการลุกออกไปไหนในช่วงเวลา1 ชั่วโมงครึ่งที่อธิษฐานตั้งใจเอาไว้นั้น ในวันนี้อาตมาภาพก็เกิดสภาวธรรม หลายอย่างหลายประการถ้าจะบอกว่าก็เกิดครบทั้งกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละ เพราะอะไรจึงเกิดได้ครบถึงกายเวทนาจิตธรรม ก็เพราะว่าเจริญกระทำให้มากเรียกว่าทำกรรมฐานถึงนั่นเอง ลองเดินสักชั่วโมงครึ่งแล้วก็นั่งอยู่ในบัลลังก์เดียวชั่วโมงครึ่งดูก็จะรู้ว่า เกิดสุภธรรมขึ้นมามากมายหลายอย่าง แม้แต่ในการเดินก็มีสภาวธรรมเกิดขึ้น และโดยเฉพาะการนั่งก็มีสภาวธรรมเกิดขึ้นหลายอย่างหลายประการ วันนี้ก็เริ่มเห็นตั้งแต่อาการเย็นที่ปรากฏตามปกติ ที่แขนซึ่งก็ปรากฏอยู่ตั้งแต่เดินจงกรมแล้ว และลงมาสู่การนั่ง ก็ ยังได้สัมผัสถึง ถีนมิทธะ สายเดิมที่ติดตามมา ในช่วงเวลา 30 นาทีแรก แต่ก็หายใจเหมือนคนหลับ เพียงไม่กี่ครั้งก็หายไปทันที ก็เพราะว่าร่างกายเรา รู้สึกเฟรชสดชื่น แล้วก็มีความแข็งแรงดี แม้ถีนมิทธะจะเข้ามาแทรกในระหว่างก็ตั้งอยู่ได้ไม่นาน และพร้อมกับการที่ประกอบความเพียรเดินจงกรมได้มาเป็นอย่างดีด้วย มีวิริยะเกิดขึ้นเป็นอย่างดีนั้นก็เป็นเหตุทำให้ถีนมิทธะความง่วงเหงาหาวนอน ที่เกิดขึ้นก็ตั้งอยู่ได้ไม่นาน เพียงแค่ชั่วครู่เดียวก็จางคลายหายไปทันที ยังได้สัมผัสถึงความทึมๆทื่อๆที่ไม่ค่อยจะโปร่งใสสักเท่าไหร่ ก็ยังปรากฏเห็นอยู่เหมือนกัน พูดง่ายๆว่าได้สัมผัสทั้งที่เป็นกุศลธรรม ทั้งอกุศลธรรม อกุศลธรรมก็คือทางฝ่ายของถีนมิทธะ ความทึมๆทื่อๆไม่โปร่งใสนี่แหละเรียกว่าเป็นอกุศลธรรม ส่วนที่เป็นกุศลธรรมกุศลภาวนาก็คือความปลอดโปร่งความนิ่งสงบเย็น กระทั่งเลยไปถึงขั้นของเวทนา จูนนัทธิมา ศิษย์ที่ติดตามเข้าคอร์สวิปัสสนาของอาตมามาเป็นเวลายาวนาน ได้เล่าให้ฟังอยู่ในตอนหนึ่งถึงเรื่องของ ทุกขเวทนาที่เราประสบในคอร์สครั้งล่าสุดนั้น เรียกว่าปวดจนแทบกระดูกจะหัก ปวดจนแทบจะเรียกว่าน้ำตาเร็ด ปวดถึงขนาดนั้น แต่พออยู่กับอาการปวดกำหนดปวดอยู่ปวดอยู่ไป เมื่อถึงคราวที่อาการปวดจางคลายหายไป เมื่อลุกขึ้นยืนก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง โดยไม่ต้องไป ใช้ยาทาอะไรเลย อยากจะบอกจูนในที่นี้ว่าต้องปฏิบัติให้ถึง เวทนาที่พึงประสงค์ ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ใน สักกปนสูตรก็คือ โทมนัสทุกขเวทนาที่ควรเสพก็มี ที่ไม่ควรเสพก็มี บุคคล เสวย โทมนัสหรือทุกขเวทนาใดแล้วทำให้กุศลธรรมเกิดขึ้น โทมนัสหรือทุกขเวทนานั้น เป็นโทมนัสทุกขเวทนาที่ควรแก่การเสพ บุคคล เสพ โทมนัสทุกขเวทนาได้แล้ว อกุศลธรรมเกิดขึ้น มีหนำซ้ำกุศลธรรมเสื่อมไป โทมนัสทุกขเวทนานั้นไม่ควรเสพ จูนต้องปฏิบัติให้ถึงโทมนัสทุกขเวทนาที่ควรเสพนะเป็นอย่างไร ในช่วง30นาทีสุดท้ายที่พระอาจารย์นั่งกรรมฐานอยู่เนี่ย ได้เกิดเวทนาดังที่ว่านั้น เป็นทุกขเวทนา ที่ชาจนกระทั่งกระดิกนิ้วไม่ได้ กระดิกนิ้วเท้านี่ไม่ได้ แต่ก็เป็นทุกขเวทนาที่ตรึงแน่นมาพร้อมกันกับความสงบนิ่งเย็น เรียกว่ามาพร้อมกันกับกุศลธรรม ปัสสัทธิความสงบ สติภาวะความเย็นสมาธิความตั้งมั่น ทุกขเวทนาแม้ว่าจะชาจนกระทั่งว่า กระดิกนิ้วเท้าไม่ได้ ทุกขเวทนาแม้ว่าจะชาจนกระทั่งว่ากระดิกนิ้วไม่ได้อย่างนั้นก็ตามแต่ก็ไม่มีผลอะไรต่อความรู้สึกเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บปวดทุกข์ทรมานแต่ประการใดเลย ตรงข้ามกับรู้สึกดีกับทุกขเวทนาที่มีอาการตรึงแน่นทำให้กายนี้ตั้งตรงได้ดีมาก จูนจะต้องปฏิบัติให้ถึง โทมนัสหรือทุกขเวทนาในข้อนี้นะ เป็นทุกขเวทนาอาการชาอาการปวด ที่พึงประสงค์ที่ควรแก่การเสพนั่นเองเพราะว่าเป็นเหตุทำให้ กุศลธรรมเกิดขึ้นคือสติภาวะความเย็นปัสสัทธิความสงบสมาธิความตั้งมั่น ก็ถูกทุกขเวทนานั้นตรึงแน่นเอาไว้ทำให้เกิดขึ้นมาได้เป็นอย่างดี รู้สึกว่าจะมีพระมาพูดถึงเรื่องของภาวนา ในวจนะสงครามนี้อาตมาก็นึกขำอยู่ เพราะว่าท่านมีประสบการณ์ของการปฏิบัติมาหรือเปล่าถึงมาพูดถึงเรื่องของภาวนาอย่างนั้นอย่างนี้ ตามนัยยะที่ปรากฏอยู่ในปริยัติ คือถ้าจะมาพูดเรื่องใดเนี่ยให้เราถ่องแท้เรื่องนั้นก่อนจะดีกว่าไหม ให้เราถ่องแท้กับเรื่องนั้นหมายถึงว่าเราได้มีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนั้นเราได้ผ่านการกระทำเรื่องนั้นมาแล้ว และทำมาเป็นอย่างดีทำมาอย่างถ่องแท้ด้วย และเมื่อเราทำมาอย่างถ่องแท้อย่างนั้นแล้วจึงสมควรที่จะมาพูดเรื่องนั้น ถ้าหากว่าเราไม่มีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนั้นไม่ได้ลงมือทำมาอย่างถ่องแท้กลายเป็นว่า เราก็มาพูดตามนัยยะของปริยัติเท่านั้น ที่เขาเรียกว่านั่งเทียนเขียนหรือนั่งเทียนพูด คือนึกเอาเดาเอาว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็พูดออกไปเท่านั้น อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับว่าจะมาพูดเรื่องรายโดยเฉพาะเรื่องภาวนาเนี่ย ให้ท่านไปปฏิบัติกรรมฐานทำภาวนามาก่อน จึงควรที่จะมาพูดมาแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายเขาได้รับฟัง หรือจะไปบอกไปสอนใครก็ตามก็ควรที่จะได้มีประสบการณ์ตรงจากการที่ตนได้ประพฤติปฏิบัติมาด้วย การสอนกรรมฐานเนี่ยสำหรับอาตมาภาพแล้วไม่สอนเฉพาะทางด้านปริยัติทางด้านคำพูด ที่ออกไปเท่านั้น ยังต้องปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างด้วย ในที่นี้ก็คงจะเห็นปรากฏ ที่สำคัญอยู่ที่ยุพุทธวัตมานั้นก็ร่วมปฏิบัติกับโยคีโยคินี ในช่วงภาคบังคับหลังจากฟังธรรมเสร็จแล้วในช่วงยามเย็นและช่วงยามเช้า ก็จะเดินจงกรมนั่งกรรมฐานอยู่ร่วมด้วยทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เขาก็จะได้รู้ว่าพระอาจารย์ปฏิบัติอย่างไรแล้วก็สมควรที่จะปฏิบัติตามได้อย่างไร วันนี้ก็ได้มีกุศลภาวนาเกิดขึ้นไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ถ้าให้คะแนนตัวเองก็อยู่ในขั้นที่เรียกว่าติด B บวก ไปถึง A ของการทำความเพียรแล้วเกิดกุศลธรรมขึ้นมา นั้นๆทั้งกายเวทนาจิตธรรม ก็ขอน้อมบุญกุศลนี้ไปให้แก่โยมอรวรรณแสงดาราที่เป็นเจ้าภาพถวายเพล ในวันพุธโดยใช้ปัจจัยของโยมที่ถวายเอาไว้ไปสังหารมาขบมาฉัน ก็ขอให้โยมอรวรรณแสงดาราที่มีอายุในตอนนี้ 84-85 ปีแล้วเนี่ยให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนแล้วก็มีอายุยืนยาวอยู่ต่อไปให้ได้ทำ สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลไปตลอดกาลยาวนานด้วยเทอญ ขอเจริญพร